ได้ เก็บ งานทำงานดีกว่าเก็บตังค์ไปเพื่อซื้อของ โอเค เราก็ ทำการซื้อของกันดีกว่า ทำงานเก็บเงิน เราจะได้มีเงินไป ซื้อบ้านที่ใหญ่กว่านี้ ดูบ้านฉันสิเล็กเป็นกระท่อมเลย เล็กเป็นกระท่อมเลย แล้วก็อยู่เพื่อนคนหนึ่ง ที่ไม่น่าใช้อะไรได้ชื่อโดเรมอน มันจะช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บงานทำ บริษัทนี้เขาได้ใจดีจริงๆตัดขนแกะ20 ขนก็นี่แหละ เอา เก็บงานซื้อของซื้อคอมดีฝ่า
นี่ คิดว่างานนี้ไอ้จ่าเที่ยงมันจะมาไหมครับ
50-50 คนบ้างานอย่างจ่าเที่ยง ไม่อยู่ที่บ้านก็ เอาไปตรวจงาน โชว์ดีๆแบบเนี้ยดูฟรี ไม่มาก็ เสียดายแย่
แต่ผมพนันได้เลยครับ ว่ามันมา
เย้ครบแล้วเป็นแลกเป็นเงินดีฝ่า สวัสดีครับคุณนายสวัสดีหนู สวัสดีหนู ผมเอาของที่คุณสั่งมาให้แล้วครับ
คนเรื่อง แน่ใจนะทุกอย่างเรียบร้อยดี
อ๋อ ได้แล้วก็เอาเงินของรางวัลไปในกล่องเลย
ไม่ต้องห่วงครับ
อ๋อขอบคุณครับเขาไม่ได้บอกว่าให้เอาอะไรเราก็
ทั้งหมดทั้งโรงพอต ก็อยู่ในมือผม
จัดซะหมดเลย
คงไม่มีใคร
<laughs> โอเค
งั้นก็ดี
ขอบครับคุณนายขอบคุณครับคุณนายก็ถ้าไงตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ เย้รวยแล้วโว้ยกูรวยแล้ว ไงโดราเอมอน ไง
ผมชนะพนันครับผม
ฉันมีนี่
ดูสิครับมันมาจากใคร
นี่นี่ นี่ นี่ นี่ไง นี่ของนายนี่เอานี่ไปซีด
ทีนี้เราก็รู้แล้วครับว่าที่ไอ้จ่าเที่ยงมันหายไป มันเป็นโรคใคร
โอ้เก็บเลยเหรอ โอ้ย
ผิดไร
เก็บของเข้ากล่องก่อนดีกว่า
ได้กินส้มตำฟรีนะน่ะ สุดยอดเลยผมนี่ไม่ธรรมดา
เก็บของเข้ากล่องก่อนดีกว่า
จะดับ ไปตรวจรอบงานไป
ออกไปสูดอากาศข้างนอกแป๊บนึง
ครับผม โอ้
เฮ้ย รู้สึกดีจริงๆ
หรือว่า
แล้วกลับไปเอาเพชรมาคราฟชุดเกราะไดมอนด์ดี
คุณกำลังมองหาอนงรัตน์
สบาย
ฟา
เมื่อกี้เดินตามกันมาแท้ๆคนอะไรก็ไม่รู้
เอ้า
แวบหายไปไวจริง
สงสัยเมื่อกี้เราคิดไปเองออกไปสงบสติอารมณ์แป๊บนึงดีกว่า
แล้ว คุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
เปล่า
เอ้ยสงบสติอารมณ์ มองดูพระอาทิตย์อันสดใส แล้วกลับเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งดีไหม ขออีกสักนิดนึงตัดขนแกะเพื่อไว้ใช้จ่ายพรุ่งนี้ดีกว่าเราจะได้ เป็นมหาเศรษฐี
ว่าโชว์ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ใครบางคนวางเอาไว้
ที นั่นเอ ง ปุ๊บ
แผ
ไข่อยู่หมดผมดีตรงนี้
นบ้าอะไรของคุณ
เฮ้ เดี๋ยว
เรื่องมันซับซ้อน
เฮ้ย
อธิบายไปคุณคงไม่เข้าใจ
อะไรเนี่ย มันไม่หยุดด้วย เฮ้ยเดี๋ยว มันคือบะยัง เฮ้ย เดี๋ยวไดมอนด์พร้อม no จนเลย
สวัสดีครับ ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรี ช่วงเวลาต่อจากนี้ ความสุข
กลับมาจนอีกแล้วเรา
ความสนุก ความตื่นเต้น ตื่นตาและตื่นใจ จากเมืองใหญ่ชายทะเล
อ่ะ เป็นไงบ้างครับโอเคครับกับสมมติว่าผม TG Gamer เองครับวันนี้ในเกมของ Minecraft กันในช่วง สอนสร้าง เองนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อกี้เพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ นายสตีฟนายแบ็กไนท์คนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งได้ทำงานอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆของในกล่องหายหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนเดี๋ยวผมจะเป็นเทคนิคง่ายๆครับไปแกล้งเพื่อน แบบไว้สร้างบ้านในแบบไว้สร้างแบบแกล้งเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยแบบสร้างของในบ้านอ่ะแล้วเพื่อนแบบงกไงไม่ให้เรา พอเราเลิกเล่นปุ๊บแล้วเกิดเซิร์ฟในของเราเราก็
โชว์ต่อไปนะคะ
ต่อวงจรได้ไง
อาจจะหวาดเสียวนิดนึงนะคะ
เรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีดของจริงนะคะ
นี่ครับ
คุณจะไปไหนคะ
นี่ครับเห็นไหมไง
แถวเนี้ยไม่มีใครทำอะไรหรอกนะคะ
ขอ งอยู่นี่หมดเลย
ตำรวจมาทั้งโรงพักขนาดเนี้ย
นี่ ก็นี่ครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆต่อรางรถไฟ ต่อรางรถไฟนะครับ ต่อไปใต้กล่องเนี่ย
แต่ว่า
ต่อไปใต้กล่องครับต่อให้อยู่ใต้กล่องเงี้ยอย่างเงี้ย
BS ยังไม่โชว์ค่ะ BS จะขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะคะ
แล้วก็วางใช้ Minecraft
พวกเราชาว
Hopper นะครับ Well Hopper นะครับ ต่อแล้วก็ต่อไป นะครับต่อไปอย่างนี้ครับ ให้วนชนอยู่อย่างเงี้ยครับ
เอาละค่ะ
เนี่ยครับ
BS จะเริ่มโชว์ของที่หวาดเสียวที่สุดเลยนะคะ
แล้วก็มันก็จะมาประจบกันอย่างเงี้ย
มีดจริงค่ะ ลองได้นะคะ
นะครับ โอเค
นี่นะคะ
ก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับก็ถ้า
BS จะแทงมีดเข้าไปให้ดูนะคะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ใครชอบกดไลค์
ของจริงนะคะ
ก็ถ้าใครชอบกดไลค์ชอบมากกดแชร์ที่สำคัญแน่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยครับ ซึ่งเทคนิคต่อไปที่ไว้แจ้งเพื่อนอะไร ผมจะมีอะไรต่อไป ก็เดี๋ยวผมก็จะบอกเดี๋ยวผมก็จะเอามาบอกต่อเลยนะครับ
ไปห้องน้ำค่ะ
ก็ถ้าไงวันนี้ สวัสดีแล้วครับผม บ๊ายบาย
เอาละค่ะ